แกมีคนรักแล้วเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่ เปล่าครับคุณปู่ ฟังผิดแล้วนะครับ คือกู้อี้เสวสินะ เด็กอย่างแกทำไมหมกมุ่นไม่พูดไม่จาแบบนี้ล่ะ ต่อให้ไม่พูดถึงเรื่องที่เด็กคนนั้นแต่งงานแล้ว ถึงยังไม่ได้แต่งงาน เธอในตอนนี้ก็ไม่เหมาะที่จะแต่งกับแกเลยนะ ตอนที่น้ากู้หวานยังอยู่ ตระกูลกู้กับตระกูลเฉิงก็เข้ากันได้ดี พี่ห้าเสวียนพี่เป็นพ่อแล้วกันนะ เห็นพวกแกเล่นกันมาตั้งแต่เด็กฉันก็ไม่เคยพูดอะไร แต่ตอนนี้ตระกูลกู้ตกต่ำแล้ว ช่างมันเถอะนะห้าวเสวียน ถึงแกไม่อยากฟังคำพูดของปู่ แต่แกก็ต้องคิดไตร่ตรองถึงบริษัทของแกหรือเปล่า คุณปู่ ในห้องเสียงดังจังคุยอะไรกันอยู่นะ บริษัทนั่นของแกเพิ่งจะเริ่มก้าวแรก การมีคู่ครองที่ดี จะช่วยประหยัดเวลาของแกไปได้กึ่งหนึ่ง ฉะนั้นถึงแกจะชอบกู้อี้เสวปู่ก็ไม่เห็นด้วย คุณปู่พูดเรื่องนี้ทำไมครับผม เออไงจู่ๆประตูนี้ก็เปิดเองนะ เออเธอมาคนเดียวเหรอ ไปไหนแล้วล่ะ เออใช่ค่ะ เอออีอีบอกว่ามีธุระ จะมาสายหน่อยนะคะ หลินเฟยรีบเข้ามาสิ ถึงแกจะชอบกู้อีสเวปู่ก็ไม่เห็นด้วยหรอก แกต้องคิดไตร่ตรองถึงบริษัทของแก ฮ่าวเสวียนชอบฉันเหรอ อีอี เออ เออ มาคนเดียวเหรอ ผมมาตามสัญญาที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้ มาเพื่อขอบคุณคุณชายเฉิงต่อหน้าครับ สวัสดีครับ ผมคือลู่ลี่หยาง สามีของอีอี